นี่นี่นี่ อุ๊ย มาเดินอีกแล้ว มาเดินเล่นนะครับเพื่อนขาอืม นี่นะคะ นี่ ได้หรือเปล่าดอกนี้ โอ้โห น่าจะ น่าจะผ่านนะ อืม นี่ก็อีกดอกหนึ่งแต่แก่เพื่อนขา ดอกโน้นล่ะ ใช่หรือเปล่า โอ้ย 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 ตีลังกา ไม่ได้แล้วแบบนี้ เฮ้ย ได้หัว นี่ อุ้ย อุ้ย สวย สวยแล้ว สวยไว้ก่อน โม้ไว้ก่อน สวยไว้ก่อน ตรงนี้สองดอก แก่ แก่ วอยนะ
Here, up here, big one here. But this young here and this uh, big one here.
เจอเธอเมื่อสายนะ ไม่แก่แล้ว
Den gammal
เนาะ จริงสี่
Det här är fin, fin upp.
ได้เลย โอ้ อันนี้อ่อนๆวะเอียะวะเอียะ
And here you have one small up here too.
เยอะ แดนอ่อนๆวะเอียะวะเอียะด้วย อืม นี่ก็ <laughs> ตกคูอืม นี่ สามดอกอัวเอียะอัวเอียะค่ะเพื่อนๆขาน็อตค่ะ วิ่ง วิ่งข้ามข้ามคูคุณบอก โอ๊ยแก่แล้ว แก่แล้ว เราไม่ต้องไปไหนแล้วเรา เดินเก็บเห็ดกันใช่คูนี่เลยวะ โอ้ยสวยดอกนี้ดอกนี้ อืม อือไม่ก่อย อืม เห็นดอกเห็ดพิษ ลองทายสิคะว่าจะได้หรือเปล่าดอกไงอ่ะ ปลุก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  อืม นะ กำมา เที่ยวเก็บตามคูจริงๆไหมกะ โอ้ย โอ้ย นี่เห็นไหมมันขึ้น อืมได้ได้ได้ ปูวะปูวะ ไม่ได้โม้เลยเพื่อนๆขา ดูดิมันชอบขึ้น <laughs> ปีนี้ขึ้นแต่เขาเรียกอะไรทางโคกโคกโคก อืม เฮ้ยสองดอกอันนี้ ดาริงดูซีบอลาแอน
I see only one of many.
ถู
Ah, I only see one.
อืม นี่ นี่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  แล้วก็เดินไปตรงนี้ <laughs> เดินไปเรื่อยนะ นี่นะคะเดินมาได้ครึ่งทางก็จะ ตัดขาก่อนนะเพราะว่าขาตัดขาเห็ดก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าถือนะเดินเดินเดินถือไปหนัก นี่นี่นี่
You have two baby here.
แน่ดิงสิ โอ้ย โทรศัพท์คว่ำอีกแล้วนี่ อุ้ยเกือบไม่รอดนะเนี่ย อืมไม่อันนี้ไม่รอดดูสิ โอ้ นี่โอ้ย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 มุดมุดโอ้ยทรีฟีดา
Yeah?
แต่ว่า ตรงนี้ก็พลุกพลุกแล้วนะคะไม่ได้ ไม่ได้ กำมัน ได้เลย กำมันกำมัน กำมันกูไป ตรงนี้สองตรงนี้สามสี่ อุ้ยตรงนี้
Now the one he växer sig benen, he's together with another one.
ว้าวอลังการมากตรงนี้ แฝดด้วยนะ โอเคอยู่นี่ก็ ว้าว นี่ ตรงนี้เพื่อนๆค่ะ นี่เป็นแถวไปเลยนะคะเป็นแถวดูตรงนู้นสามสี่ดอก แต่ว่าดอกเนี้ย โอเคอยู่โอ้ โหดอกนี้งาม งามงามดอกนี้งามงาม อันนี้เห็ดขาลายอ๋อ เห็ดขาลายนายก็เก็บนะเพราะว่านายเพิ่งเก็บไปเมื่อตอนเช้า เอาไปผสมกัน ได้หรือเปล่า มาลุ้นกันเพื่อนกันโอ้ ฟังเสียงแต่โอ้ โห อลังการ อืม อืม นี่ โหดูกำดิ อืม อือหือ เบอเริ่มเลย
I think this gammal.
ได้นกโซ
Mm. And here now, the Karl Johan here, under here.
ไม่ได้
Here.
วัว
Here.
ไหน
Nej.
โอ้โหนี่สามดอกนี้คืออลังไปบ้านกัน
Ah, I missed that.
เดี๋ยวนี่ นี่เราไม่เห็นกันนะดูสิโอ้โหอ่อนๆเลยเนี่ยที่เราไม่เห็นกันนะ ใกล้ๆกันนั่นแหละ อืม อืม แดนแอนแอนนกตัว
Yeah.
โดยสามดอกนี้เกือบไม่รอดเกือบไม่เกือบผ่านสายตาไปแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ก็หนึ่งดอกจะพากลับไหวไหมเนี่ยโอ้ย ได้ถุงหนึ่งแล้วอันนี้แก่ อุ้ยมาเจอกลุ่มคันทาเรนด้วยเว้นกะ
But why can't I no finish the växterna, you know?
นะ
The season höstkantareller.
อืม โอ้ยดอกสวยๆอย่างนี้ โอ้โหนี่ตรงนี้ ดอกสวยๆอยู่นะอืม เต็มถุง
One small head.
นี่ ตรงนี้ก็เท้าดอกนั้นก็น่าจะได้นะแต่มันเกิด เนาะตรงโน้นด้วยหนึ่งดอก แต่มันเกิดใกล้กับเห็ดพิษเกินนะไหนก็ไม่เก็บเนาะนี่ นี่ นี่ก็ใช่นะ อันนี้ก็อ่อนๆนะเนี่ยแต่ดูสิติดกับเห็ดพิษเลยไหนก็ไม่เก็บเนาะแบบนี้ นู่น อันตรงนู้นน่ะได้อยู่ดอกไรดู อันนี้ก็ติดเกินเกินเนาะ แต่ที่จริงเขาก็บางคนก็เก็บได้แต่ไหนคือไหนเก็บเนาะเก็บทำไมนะ อันนี้จริงดอกนี้ก็ได้ ใกล้เกินใกล้เกิน โอ้ดอกดอกนี้ ได้ไม่ได้ถอนก่อน น่าจะไม่ได้ นี่น่าจะหัวได้แต่หัว ถอนก่อน โหแต่ว่าที่เห็นเห็นนะ ที่เห็นเห็นนะตรงนี้นะเพื่อนๆค่ะ นี่ โอ้ แน่นกำมา
Here, small one.
ไหนกำมัน เดยเดือเดือ ขาผอมไหมแต่ว่า
Here.
รุ่น <laughs> ครอบครัวนี้ขาผอมกัน นี่ ครอบครัวขาผอมครับเพื่อนกันนี่ ครอบครัวน้องผอมค่ะนางงามนะคะนี่นางงามทั้งนั้นเลย